ครอยากจัดงานหมั้นนะคะในสวนก็วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูที่มาริออทสุรวงศ์ค่ะ ก็จะมีห้องที่จัดงานหมั้นได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ ด้านหลังของเรานี้นะคะ เป็นห้องมะขามนะ เป็นห้องที่ใช้จัดงานได้ ยี่สิบ คน ด้านหน้าห้องเนี่ยเขาจะมีบริเวณระเบียงนะคะ ที่ถ้าเกิดว่ามองออกไปแล้วว่าจะเห็นวิวแบบเป็นสวน วันที่เรามาถ่ายนี้อาจจะมีแบบฝนตกนิดนึงนะ แต่ว่าเราไม่เปียกเลยยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นในห้องมะขามนี้นะคะอันนี้เขาก็จะจัดแบบดอกไม้ไว้เป็นมาตรฐานให้ดูค่ะ ด้านหลังเขาก็จะจัดเป็นแบบเซตให้แขกนั่งแบบนี้นะคะ ด้านหน้านี้ค่ะ เขาก็จะจัดเป็นเซตโซฟาที่เป็นมาตรฐานนะคะ เอาไว้ให้ผู้ใหญ่นั่งอ่าแล้วก็จะมีดอกไม้อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ ตรงกลางเขาจะมีโลโก้ให้ด้วยนะคะ เกิดว่าใครขี้เกียจยุ่งยากนะคะ แล้วก็อยากได้ดอกไม้เยอะกว่านี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างที่เขาจัดไว้อีกห้องนึงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องมะม่วงนะคะ มันจะเป็นห้องม่านที่มีไฮไลท์ตรงที่ว่าผนังฝั่งหนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ แล้วมองออกไปก็จะมีความรู้สึกแบบโปร่ง แล้วก็เห็นสวนสวนหน่อยๆนะคะ บริเวณจัดงานก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจดอกไม้แบบที่เราบอกว่าเขาเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ โดยที่ถ้าเราถามราคามาเนี่ย อันนี้ด้านหลังของเราเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โดยที่เขาเอาดอกไม้ในแพ็กเกจเดิม ซึ่งเป็นเสาตรงนี้มาบวกกับแผงดอกไม้ตรงกลางค่ะ ซึ่งแผงดอกไม้ตรงกลางเนี่ยเป็นแผงดอกไม้ที่เป็นแจกันดอกไม้นะคะ ก็ให้ความรู้สึกธรรมชาติดีค่ะ ข้อดีของการจัดดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็คือว่าเวลานั่งค่ะ มันจะสูงเลยหัวขึ้นมาค่ะ ซึ่งเวลาถ่ายรูปติดมาตอนงานหมั้นนะคะ มันทำให้บรรยากาศดูสดชื่นขึ้นมากเลยค่ะเห็นนะคะ ก็จะรวมพานให้หนึ่งพานแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้วางแหวนกันเนอะ แล้วก็จะมีช่อดอกไม้สำหรับรับตัวเจ้าสาว แล้วก็ช่อดอกไม้สำหรับติดอกแบบนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องน้อยหน่าอยู่ตรงข้ามกับห้องมะม่วงค่ะ ห้องนี้ก็จะเอาไว้ใช้นะคะจัดทานข้าวนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ การตกแต่งโต๊ะนะ ถ้าห้าคนก็จะลุกประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดช่วงที่เขาให้นั่งชิดได้กว่านี้ก็อาจจะเพิ่มจำนวนคนได้มากขึ้นค่ะ ห้องเนี้ยค่ะเขามีจอด้วยนะ ซึ่งจอเนี้ยจริงๆเราเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนมาใส่รูปตัวเองในวันงานก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีฤกษ์แต่งงานในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยากยุ่งยากในการเตรียมสถานที่หาที่จอดรถนะคะ ก็สามารถมาเลือกแพ็กเกจของที่โรงแรมจัดได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะเริ่มประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ ข้อดีของแพ็กเกจที่สุรวงศ์ก็คือว่าเขาว่ารวม decoration ไว้ให้ค่อนข้างครบแล้วนะคะ มีเรื่องอาหาร มีเรื่อง staff มีเจ้าหน้าที่ดูแล แล้วก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเรื่องเหล่านี้เพื่อนๆไม่ต้องไปเตรียมแล้ว ให้เราไปโฟกัสนะคะ กับการเชิญแขกอย่างเดียวนะคะ ถ้าถามว่าเตรียมงานหรือว่ามาแจ้งทางโรงแรมเนี่ยล่วงหน้านานแค่ไหนนะคะ ควรจะแจ้งประมาณ หนึ่ง เดือน คิดว่า maximum ก็คือ สอง อาทิตย์นะคะ คือสุดๆแล้วโรงแรมยังจะเตรียมทันอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังหาสถานที่จัดงานแต่งงานในช่วงนี้ด้วยค่ะ